สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ อีสานบ้านสามพร้าว มื้อนี้ก็มาพ้อพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็มาพร้อมกับชุดฝึกสานก่องข้าวครับ หรือกระติบข้าวนี่แหละครับ นี่ คือมันก็มีพ่อแม่พี่น้องที่ถามมานะครับ ว่ามีตอกบ่ อยากสานก่องข้าวครับ อยากลองสานเบิ่ง เบิ่งคลิปมาหลายๆ คลิปแล้ว ก็อยากลองเฮ็ด คิดว่า เชื่อว่าเจ้าของเฮ็ดได้ครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ยากหยังหลายเนาะครับเนาะ แต่ทีนี้มันก็บ่สะดวก เพิ่นสิไปหาไม้ คือบางเทื่อมันก็บ่มีครับเนาะ มันบ่สะดวกของเพิ่น การจัดหาแบบนี้ คือมาเฮ็ดมาจักมาขูดแบบนี้ เพิ่นก็เลยอยากได้เป็นตอกไปเลย สำเร็จไปเลยครับนี่ เฮาช่วงนั้นเพิ่นถามมาเฮาก็บ่มีแล้วครับเนาะ เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดช่วงนั้นนะ แต่บัดนี้เฮาหามาให้แล้วครับนี่ ชุดฝึกสานครับนี่ มันก็สิมีหลายสีเนาะครับเนาะ ชุดหนึ่งมันก็สิมีอยู่สี่มัดครับ ในตอกนะครับ สี่มัดเนาะ นี่แหละครับนี่ มันก็สิมีอย่างนี่แหละครับนี่ ถ้าเป็นเขียวเนาะครับ มันก็สิมีสีขาวสองครับนี่ สองมัด แล้วก็เขียวสองมัด มันสิมีหน่วยกับก่องครับเนาะ คือสองมัดนี่ก็สิ ถ้าเฮาเอาเป็นหน่วย มันก็สิได้สองมัดครับ มาสานใส่กัน ถ้าอันนี้ก็สิเป็นฝาครับ มันก็สิเป็นสี่มัดพอดีครับนี่ หน่วยหนึ่งนี่ อันนี้เฮาก็ขูดให้เรียบร้อยเนาะครับ ขูดแล้วก็ย้อมให้เรียบร้อยเลย คือเอาไปกะสานเลยครับนี่ เฮา อันนี้มี 35 คู่เนาะครับเนาะ เฮานับไว้ว่า 35 คู่ มันก็สิประมาณหน่วยใหญ่กว่าหน่วยนี้อยู่ครับนี่ เอาไปสานลายนี่แหละครับ มันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ 35 คู่นี่หมายถึงว่า อันนี้ก็ 35 เนาะครับ อันนี้ก็ 35 แล้วเอามาก่อมาสานใส่กันครับ มันก็สิเป็นหน่วยมาแบบนี้ นี่แหละครับนี่ ถ้าเฮาสานหน่วยนี่ เอา 34 ฝาเฮาเอา 35 ครับนี่ เพราะว่าต้องให้มันลด ให้มันในนั่นกันครับ ลดลงคู่หนึ่งครับนี่ หน่วยต้องลดลงคู่หนึ่งครับ เพราะมันสิเข้ากันได้พอดีครับนี่นะ เฮาก็มีอยู่สามสีครับนี่ มีสีม่วง แล้วก็มีแดงครับ แดง แล้วก็สิมีเขียวครับนี่ อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนี่ ชุดหนึ่งนี่เฮา ก็บ่ได้ขายแพงหรอกครับเฮา ชุดละ50บาทครับ แล้วก็บวกค่าส่งอีก30บาทเนาะครับเนาะก็สิเป็น80บาทเนาะพี่น้อง ใครอยากได้ไปลองสานเบิงไปลอง หัดเฮ็ดเบิงว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้ส่ำใดเบิงแล้วมันคือบ่ยาก มันง่ายๆแบบนี้ไผก็เฮ็ดได้แบบนี้ครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวเฮาก็สิลงอันนี้ไว้แล้วครับเนาะ ลงไอ้ หมายเลขโทรมาก็ติดต่อมาได้แล้วครับเนาะ ชุดละ50บาทครับ บวกค่าส่งอีก30บาทก็เป็น80บาทครับ อันนี้มันก็บ่ยากหรอกครับเนาะสานก่องเข่านี่ เพราะว่า ผมเมื่อก่อนผมก็บ่เคยสานคือกันนะครับ แต่ก็มาหัดกับเบิ่งจาก YouTube นี่แหละครับเบิ่งจากการสานนี่แหละครับหลายๆช่องหลายๆใดบางช่องเฮาก็เบิ่งเข้าใจบางช่องเฮาก็เบิ่งบ่เข้าใจมันอาจสิเป็นที่ เฮาบ่เข้าใจเองก็ได้ครับนี่บางช่องเพิ่นก็สานเร็วก็เพิ่นเก่งแล้วเนาะบางช่องเพิ่นก็สานช้าแต่ว่าเฮา หัดใหม่ๆเฮาเริ่มใหม่ๆครับสานเร็วเฮาก็เบิ่งบ่ทันเนาะครับตาเฮาบ่ไวเฮาก็คอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็สิเฮ็ดเป็นเองล่ะครับนะ แต่ว่าเฮาก็คอยเฮ็ดไปมันก็สิเป็นครับเนาะ เบิ่งไปแล้วเฮาก็สานไปนะครับ บ่มีไผเฮ็ดเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ มาหัดเอาทั้งนั้นแหละครับเนาะ นี่ครับ พี่น้องไผสนใจก็ติดต่อเข้ามาด้วยครับเด้อ เบอร์โทรเดี๋ยวผมก็ลงไว้ให้แล้วครับนี่ ชุดละ50บาทบวกส่งอีก30เป็น80ชุดหนึ่งก็สิมี4มัดครับนี่ มัดละ35ครับ ถ้าเอาไปสานแล้ว สงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามได้ครับ บ่ยากครับ เดี๋ยวผมก็บอกหมดแล้วครับนี่บ่ได้ปิดบังบ่ได้หยังหรอกครับอยากให้สานกันเป็นหมดทุกคนแหละครับเนาะอย่างน้อยๆเฮาเอาไว้ถ้าใส่ในครัวเรือนของเฮา มันก็ยังว่าทุนค่าบ่ต้องซื้อครับบ่ว่ากล่องข้าวกล่องนึงก็ตกไปราคา100กว่าบาทหรือ200กว่าก็มีเนาะครับเนาะแล้วแต่ขนาดแล้วแต่สีแล้วแต่ลายของมัน ถ้าเฮาเอาไว้สานเองเฮาไว้ใส่เอง ในบ้านเฮาก็บ่ต้องซื้อครับมันก็เป็นประหยัด รายจ่ายเฮาไปอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงครับถ้าเฮาสาน เก่งสานเป็นแล้ว เฮาไปสานขายเอาไปต่อยอดอีกก็ได้เนาะครับเนาะนี่ เพราะว่าเฮาบ่จำเป็นว่าจะไว้ใส่ตลอดเพราะว่ามันหลายอย่างนี้แหละครับนี่ คืออันนี้ก็ ว่าจะไว้ใส่เองครับนี่ปกติก็บ่ค้างดอกครับเนาะสานไว้เท่าใดก็บ่เหมิดบ่พอจ้อยเพราะว่า บ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮามันก็ กินส่วนมากก็กินข้าวเหนียวล่ะครับ 99% ก็กินข้าวเหนียว ทุกบ้านต้องมีกระติบข้าวครับ แล้วก็บ่แม่นว่า มีกล่องเดียว อย่างน้อยๆก็2-3กล่องขึ้นไปพู้นล่ะครับแต่ว่าคนสานมันมีน้อยครับเฮ็ดมาเท่าใดก็บ่พอดอกครับกระติบข้าวนี่ อย่างผมสานมานี่ครับเนาะสานมาก็สานประจำเลยครับแต่ก็บ่พอครับ มีเท่าใดก็มีคนมารับไปหมดบางเทื่อเพิ่นก็มาเอาอยู่บ้านครับให้บ้านเพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นก็มา รับมาซื้อมาสั่งไว้อยู่บ้านพี่เฮาสานบ่ทันล่ะครับเพราะว่ามันก็บ่ได้ว่า เฮาสิตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอันนี้อย่างเดียวครับเนาะเฮาก็มีอย่างอื่นเฮ็ดก็คือ เวลาว่างหรือ เวลาที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแบบนี้นะครับเนี่ยเฮาก็มาสานมานั่น มันก็ ต่อยอดไปแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องใครสนใจกันนั่นเลยเด้อครับเด้อโทรเข้ามาเลยครับนี่เดี๋ยวเบอร์ก็สิ ลงเบอร์ไว้นะครับลงเบอร์ไว้ ในด้านล่างนี่แหละครับนี่ด้านล่างของวิดีโอนี่ลงไว้กับติดต่อมาเลยครับเนาะ คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้แหละเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมสารบ้านสามพร้าวของเฮา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ